Congratulations on your 20th debut anniversary. I was 4 when you debuted. <laughs> I was 4 when you debuted. <laughs>
已经帅到了。
Somebody help me.
ทางรายการ Youth with You จัดเซอร์ไพรส์เล็กๆให้กับ mentor วิวพาน mentor ผู้สอนการแรป เนื่องจากครบรอบการทำงานในวงการมานานถึง 20 ปีแล้วค่ะ ซึ่งทางรายการรวบรวมผลงานในวงการบันเทิงของพานเหล่าซือ และมีคำอวยพรน่ารักน่ารักจากเด็กฝึก และนี่ก็คือที่มาที่ว่าทำไม mentor พานถึงสนิทกับเรนี่หยาง ภรรยาคนสวยของ mentor ลีหลงห้าว เพราะเคยทำงานละครด้วยกันนั่นเองค่ะ ทางรายการจัดช่อผักและผลไม้ พร้อมทั้งเค้กอวยพร บรรยากาศเต็มไปด้วยความซึ้งค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นเคมีความฮาของคู่ mentor ลิซ่าและ mentor พานก็อดไม่ได้ที่จะต้องหยอกล้อกันผ่านกล้อง
Congratulations on your 20th debut anniversary. I was 4 when you debuted. <laughs> I was 4 when you debuted. <laughs>
โดยลิซ่าบอกกับ mentor พานว่า ยินดีด้วยนะคะสำหรับวันครบรอบ 20 ปีที่ได้เดบิวต์ หนูเพิ่ง 4 ขวบเองค่ะ ตอนคุณเดบิวต์ mentor พานหัวเราะขำหนักมากค่ะ บอกว่าลิซ่าเธอบอกเธอแค่ 4 ขวบ
You debuted.
他说他4岁而已，那是。
你看人家的。
เหลียงเซินชื่นชม mentor ลิซ่าค่ะ ในฐานะที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน โดยบอกว่าดูสิเธอเกิดปี 1997 เหมือนกันกับฉัน แต่ฉันยังมาทำอะไรตรงนี้อยู่เลย จริงๆ แล้วลิซ่าเคยเล่าเอาไว้ค่ะ ถึงความสนิทสนมกันระหว่าง mentor โดยบอกว่าหลังจากได้ทำงานร่วมกันครั้งสองครั้งก็รู้สึกว่า mentor ทั้ง 3 มีความเป็นกันเองมากๆ และที่น่ารักที่สุดคือ mentor มีความพยายามที่จะสื่อสารกับลิซ่าให้ได้มากที่สุดค่ะ
是那帮老朋友。
อืมคือตอนแรกก็จะแบบว่า เหมือนไม่ค่อยกล้าพูดไม่ค่อยกล้าหยอกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแต่ว่าพอเริ่มถ่ายครั้งสองครั้งสามครั้งแล้วมันก็เลยแบบว่าเออเริ่มคุยกันมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนเป็นกันเองกันมากๆเลยแล้วก็เหมือนเขาพยายามจะสื่อสารกับหนูถึงแม้ว่าการสื่อสารมันค่อนข้างยากแต่ว่าก็จะมีล่ามคอยช่วยคอยบอกอะไรอย่างนี้ให้ค่ะก็สนุกดีค่ะเริ่มรู้สึกว่าสนิทกันมากขึ้นแล้วค่ะ I was 4 when you debuted. <laughs>
已经帅到了。
Somebody help me.